สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ วันนี้มีคลิปมาให้ดูนะฮะเป็นลีก Little Mermaid อ่ะไม่ใช่นะฮะ Little Cup นะฮะเอ้ยไม่ใช่ Element Cup นะฮะลีก ตัวเล็กนะครับลีกห้าร้อย นะฮะทีมผมที่ใช้เดี๋ยวนะ ไปไหนหมดละทีม นะฮะ อ่า ซี พี ลบห้าร้อยไม่ใช่พันห้า ห้าร้อย นะครับ ก็ทีมผมจะมีนี่ฮะน้อง Lotad นะครับ ก็เป็นโปเกมอน น้ำ พืชนะครับคือลีกนี้เขาจะจำจำกัดให้ใช้โปเกมอนน้ำพืชไฟ นะครับ Element Cup เพื่อจะได้ อ่าอะไรอ่ะให้คนได้เรียนรู้เกี่ยวกับธาตุนะสามธาตุที่มันแพ้ทางกันวนไปวนมานะฮะถ้าผมเลือกเป็น Razor Leaf นะฮะแล้วก็ Bubble Beam นะครับ อ่าเพราะว่าตัวนี้นะครับมันเป็นน้ำพืชนะฮะพอจะทนไฟได้อยู่ นะครับ อ่าก็ Razor Leaf นะฮะเป็นท่าพืชก็เอาไว้จัดการพวกน้ำด้วยกันเองได้ นะครับ จัดการพวกดินได้นะครับแล้วก็ Bubble Beam ก็ เป็นท่าที่ไปลด Attack คู่ต่อสู้เมื่อปล่อยนะครับอ่ะผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัว lead นะครับ เสร็จแล้วนะฮะตัวที่สองของผม นะฮะผมใช้เป็นเดี๋ยวนะ เอ่อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ฮะ Vulpix ครับ นะฮะ ตัวนี้เป็น Shadow ด้วยนะฮะถ้าใครไม่มี Shadow ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าผมเลือกเป็น Ember กับ Body Slam นะครับ เอ่อก็ท่าไฟที่แรงแหละนะครับ Body Slam ก็ปล่อยได้ไวนะฮะผมไม่ได้เพิ่มท่า เพราะว่า เอ่อตัวนี้มันปล่อยน่าจะท่าเดียวก็ได้แล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ อุ้ย หลุด ซี พี ลบห้าร้อยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการ search นะหาตัว ซี พี ไม่เกินห้าร้อยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว ดินนี่ฮะ Wooper ครับ Wooper นะครับพอดีมันเปิดท่าได้ได้ เขาเรียกอะไรใช้ใช้ไอ้ Stardust น้อยก็เลยเปิดนะครับถ้าผมเลือกเป็น Mud Shot Body Slam แล้วก็ Mud Bomb ตัวนี้ไปจัดการไฟได้ นะครับผมจัดการไฟได้ ก็ใช้ได้ดีนะฮะแล้วก็อึดด้วยนะครับผมอ่าถ้าประมาณนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับผม มาดูคลิปกันครับผม นี่ฮะ รอคู่ต่อสู้สตีฟเมลเบิล นี่ฮะ Lotad ครับ เจอกับ โอ้โห ดิวไวเปอร์ ตัวนี้ผมไม่อยากเจอที่สุดแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามันกัด Lotad ผมนะครับ นี่ฮะ ก็คือมันเป็นโปเกมอนเอ่อ แมลงน้ำนะครับ แล้วมีท่าแมลง แมลงมันชนะพืชอยู่นะครับ ตัวนี้เจอบ่อยมากเลยนะครับ ผมเอา Lotad ลงมาเป็นตัวแรกนี่ แล้วเขามีท่าเดียวกันก็คือ Bubble Beam แต่ว่าเราก็มีท่าแรกที่เป็นพืชนะครับ ก็พอจะสู้ไหวอยู่นะฮะ สู้ไหวอยู่ ต้องขึ้นอยู่กับ Cp ด้วยแหละ เอ้ย ขึ้นอยู่กับ ไอ วี ด้วยแหละตอนเนี้ยนะฮะ นี่ฮะ อื้อหือ ผมเน้นตีแรงไว้ก่อนนะฮะ ตัวนี้ผมดู ไอ วี ก่อนนะครับ ตัว Lotad เนี่ย ไอ วี ก็เป็น ห้า แล้วก็ สิบ สิบ นะฮะ ประมาณนั้น นี่ฮะ เดิน Bubble Beam อีกนะฮะ ไปครับ เรียบร้อยครับ จากการตัวแรกไปได้ ตอนนี้เราได้เปรียบตรงที่เราได้เห็นตัวที่สองของเขานะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไป โอ้ย โปเกมอนพิษครับผม ก็ต้องเจอดินแล้วฮะ แต่ว่าของเขาเป็นพิษน้ำนะฮะ ก็มาจัดการตัว Wooper ของเราได้อยู่นะครับผม นี่ฮะ อันตรายฮะ ไม่รู้ว่า รู้สึกเขาจะมีท่า Splash นะ โอ้เรียกว่าท่าอะไรนะ Brine นี่ฮะ โอ้ย แล้วเป็นโปโอ้โห <laughs> เขาเอาโปเกมอนแบบอะไรวะเนี่ย เป็นผีครับนะ เป็นผีพืชครับ อื้อหือ โดนไปแรงกันแล้วเราก็ปล่อยไฟลงมาครับ มา ปั๊มกระบูเหรอ มาเจอไฟหน่อยครับ นี่ฮะ ปั๊มกระบูก็ปั๊มกระบูทีนี้เราก็มีโอกาสที่จะชนะได้แล้วครับผม นี่ฮะ เราปล่อยท่าไปครับผม เป็นท่า Body Slam นะฮะ มา ปาบหนึ่งเกราะครับผม แล้วเราก็เตรียมตัวปล่อยไปอีกนะครับ อีกอันที่สองเลยแล้วท่าแรกเราแรงมากกำจัดเขาได้อยู่นะน่ะ ขนาดไฟไปโดนน้ำนะ แต่บังเอิญว่าเป็นโปเกมอน Shadow นะฮะ มันจะแรงหน่อยฮะ นี่ฮะ ปล่อยไป Body Slam แล้วตอนนี้เกราะเขาหมดแล้วครับ แล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่าน้ำนะฮะ ผมจะไม่กันเพราะว่าอยากเก็บ เกราะไปใช้กับ Wooper นะครับ นั่นแหละฮะ เรียบร้อยไปนะฮะ แล้วเราก็ปล่อยท่าดินใส่เลยครับ Mud Bomb นะ โปเกมอนพิษน้ำ ปล่อยดินใส่ไปเลย นี่ ปืด เรียบร้อยครับผม นี่ฮะ ชนะไปได้ครับ เอ่อ โปเกมอนห้าร้อยเนี่ย อย่า อย่า อย่าชะล่าใจนะฮะ แพ้ชนะกันได้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยนะครับ อย่ารับท่านะ เพราะว่าโดนทีเดียวอาจจะตายได้เลยนะครับ อาจจะหมดสติได้เลยไม่ใช่ตายนะฮะ นี่มาแล้วฮะ คนที่สองครับ ต่อกันเลย นี่ใส่ชุดนักเรียนนะ เดี๋ยวผมไม่จะถอดแล้ว ผมไม่น่าเกลียดยังไงไม่รู้ <laughs> นะฮะ ชุดนักเรียนจากไอ้โปเกมอน Scarlet Violet นะครับ นี่ Lotad เจอกับโอ้ลิดวิดครับ โปเกมอนไฟครับตัวนี้แล้วก็มันเป็นผีด้วยนะฮะ นี่ฮะตีไปครับตีไป ไฟเจอน้ำพืชครับตีไปตีไปเขาหนีไปแล้วครับปล่อยมาอีกแล้วดิวไปเดอร์แล้วผมก็เอาไฟไปตีกับน้ำครับ เยี่ยมไปเลยครับ <laughs> บางทีผมก็ลงผิด <laughs> แต่ก็ลงตัวนี้แหละนะครับตั้งใจลงตัวนี้แหละนะครับ Bubble Beam ครับยังพอทนไหวครับไม่ใช้เกราะนะฮะแล้วเตรียมตัวปล่อยเป็น Body Slam ไปนะฮะอย่างน้อยก็ดูดเกราะเขาได้หนึ่งเกราะถ้าไม่ดูดเกราะมาได้ก็ ซี พี เขาก็หายฮวบฮาบแล้วครับ ปาบเขาฮะนั่นแหละฮะพอได้อยู่พอได้อยู่คือ ไอ้ Vulpix อาจจะไม่ได้ชนะนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้น้อยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีเนี่ยผมคือจังหวะเนี้ยผมไม่อยากเสีย Vulpix ไปเพราะว่าเราจะเสียเปรียบถ้าเรา ถ้าเราไม่เห็นคู่ต่อสู้ลงอะไรเนี่ยนะเราจะเสียเปรียบนะครับผมก็เลยต้องเสียเกราะไป นี่ฮะแล้วเขาลงมาเป็น Wooper ครับแล้วผมปล่อยท่าไม่ทันครับ เอาไงดีครับผม นะฮะ เพราะว่า Wooper ก็ต้องเจอกับนี่แหละฮะนี่ Lotad นี่แหละฮะ แล้ว Wooper ส่งมาน่าจะเป็น Body Slam ครับ เราพอจะทนไหวนะฮะแล้วก็ปล่อยท่าน้ำ Bubble Beam ไปครับ แล้วเขาเปลี่ยนตัวเราก็ต้องรีบเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าเขาเปลี่ยนเอาไฟมาไม่งั้น Lotad เราเสียแน่ครับ คือถ้าเราเปลี่ยนช้าเนี่ย Lotad จะจะทนท่าไฟไม่ไหวแล้วก็อาจจะหมดสติไปนะนี่ Flamethrower ยังพอไหว แล้วทีนี้เราก็ต้อง ดึงเกราะเข้ามาให้ได้แล้วครับ นี่ฮะปล่อย Mud Bomb ไปสองรอบเลยอย่างน้อยดึงเกราะมาได้แล้วก็ Wooper ก็น่าจะใช้ท่าดินนะฮะ Mud Shot จัดการ ลิดวิดได้อยู่นะครับปล่อยไปสองรอบติดแบบนี้เขาก็ต้องยอมเสียเกราะละครับ นี่ฮะไม่งั้นลิดวิดเขาก็ หมดสติแน่นอนป้าบเขาให้นะฮะแล้วเราก็ตีอีกสองสามทีโอ้เขาปล่อยมาก่อนครับผมต้องกันแล้วครับเพราะผมต้องการ จัดการเจ้าลิดวิดให้ได้นะครับ ไม่งั้นเราเราแพ้แน่เพราะว่า Lotad เราเหลือพลังน้อยเหลือเกินครับ ตีไปครับมาทีนี้ลงมาปุ๊บนะฮะ Lotad ปล่อย Bubble Beam ไปครับใส่ Wooper ครับต้องปล่อยให้ไวเพราะว่า ซี พี เราเหลือน้อยแล้วครับ นี่ฮะมันต้องไวอย่างนี้ฮะ อุ้ยแล้วไม่ตาย <laughs> ชิบหายแล้ว คนยังชนะอยู่ <laughs> โอ้ยใจหายใจคว่ำครับ คือโชคดีว่าเราปล่อย Bubble Beam ไปเสร็จปุ๊บนะฮะมันเป็นลดค่าโจมตี แล้วเขาตีเรามาก็ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วนะฮะเราก็มีโอกาสชนะแบบนี้นะฮะเอาว่ากันไปครับผม โอ้ยเสียวสันหลังวาบเลยเมื่อกี้ นะฮะ Wooper นี้ทนท่า Bubble Beam ได้อยู่นะลืมไป ท่า Bubble Beam มันไม่ได้แรง นะฮะคุณนนโนบิตะอะไรป่ะ Lotad ฉันเลือกนายเจอกับดิวไปเดอร์อีกแล้วเป็นอีหยังปะลับปะเหลือ <laughs> แม่เนียนติกครับคือชนะติดต่อกันเนี่ยคุณจะไม่ยอมเลยใช่ไหมคุณจะต้องส่งไอตัวอะไรอย่างนี้มาเจอผมตลอดเลย นะฮะเขาส่งมาได้เป็น Bubble Beam ครับไม่กันครับ นั่นแหละฮะ ตีไปฮะดูหน้าน้อง Lotad ดูน่ากลัวแล้วรอบนี้ทำไมเรา อ๋อเขาเขา เขาใช้ท่าอะไรหรือเปล่า นะฮะอาจจะมีเสียงดังออดแอดหน่อยนะฮะเก้าอี้มันเก่านะฮะนี่ฮะได้เกาะมาหนึ่งเกาะครับตีไปตีไปตีไปเขาน่าจะปล่อย Bubble Beam มาอีกรอบหนึ่งครับ นี่ฮะ แต่ว่าโดนเราไม่น่าจะเป็นอะไรอะนะฮะ เพราะฉะนั้นผมยอมให้ เจ้าน้อง Lotad เนี่ยนะฮะตีไปเรื่อยๆนะฮะแล้วไม่ทันแล้วแล้วก็ต้องวางตัวที่จะลงมาให้ดีผมเอา Vulpix ลงไปครับ จัดการก่อนครับหมดไปแล้วทีนี้ก็มาลุ้นนะฮะว่าเขาจะมี Wooper หรือเปล่าถ้ามี Wooper ก็อืมอ้าวโปเกมอน พืชครับผมโห เรียบร้อยสิครับแบบนี้เสร็จ Vulpix ครับ ก็มีโอกาสชนะตัวที่สองเขาแล้วก็ไปลุ้นเอาตัวที่สามครับถ้าตัวที่สามเขาแข็งนี่ก็ไม่ไม่รอดเหมือนกันฮะเจอพวกน้ำเข้าไปนี่แย่โอ้เจอไฟอย่างนี้ สบายครับเพราะว่า Wooper ของเราน่าจะเอาชนะได้อย่างสบายๆเลยครับ ปาบเข้าให้เปลี่ยนเป็น Wooper ครับ นี่ฮะเรายังไม่ได้ใช้เกราะเลยนะครับตอนนี้แล้วเราก็ปล่อยท่า Mud นี่ฮะ Mud Bomb ไป ดี เยี่ยมสุดยอดแปด เรียบร้อยครับลิดวิด อ่ายังเหลือตัวนี้อีกน้อยหนึ่งแน่ แหม ยังมียังมีเก็บค้างนี่ต้องระวังนะมันจะมีอะไรอย่างนี้นะอย่าชะล่าใจบางทีผมก็ลืมครับ อาชนะไปสามตัวครับผม นะฮะทีมนี้เอาไปลองเล่นได้นะครับเอาไปลองเล่นได้คือทีมมัน balance ดีนะครับ นะก็ลองดูนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปอื่นๆอีกนะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ อ่าลองเล่นได้นะครับลองเล่นได้นะครับ พี วี พี แบบนี้แล้วได้ของด้วยนะครับได้ของเยอะได้ Stardust เยอะนะครับโลท่าฉันนี่ใหม่ละอีเนียน ทำไมต้องปล่อยตัวอะไรแบบนี้มาตลอดเลย คือไอ้ตัวที่เราเนี่ยดูดิ โอ้โห ลดหวบลดหาบเลยเว้ย <laughs> เอ๊ะมันคือตัวที่เกลียดที่สุดมันก็ปล่อยมาอยู่นั่นแหละ ไม่เข้าใจจริงๆ Bubble Beam ครับ นะฮะ แล้วก็เก็บ Energy ไปขนาดนี้นะฮะ ระวังท่าสุดท้ายอาจจะปล่อย Mirror Shot ว่า Mirror Shot นะ นี่ฮะ ไปลดเข้าไป แล้วเราปล่อยท่าแรก โอ้ ตัวนี้เราน่าจะแพ้ทาง เหมือนเดิมเลยฮะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม นี่เขาอาจจะปล่อยท่า Mirror นะ Mirror ดูก่อน ใช่ป่าวะ Bubble Beam เหมือนเดิมครับ อืม เราก็ยังมาตีได้ แต่ว่า นี่ฮะ เราก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ เอา อี Vulpix ลงมาฮะ นี่ฮะ แล้วมาลุ้นตัวที่สองนะครับว่าเป็นตัวอะไร โอ้โห ถ้าเจอ Wooper อย่างนี้ หมดสิทธิ์แล้วครับ โอกาสที่จะชนะนี่น้อยมากแล้ว เพราะว่าเราก็จะมี Wooper เหมือนกันนะครับ โอ้ แล้วทีนี้เอามาดูกันครับ มาลุ้นกันแล้วเขาปล่อยท่ามา ผมกันไว้ก่อน ไม่รู้ปล่อยอะไรครับ Mud Bomb หรือเปล่า Body Slam ครับ อืม นะฮะ แล้วมาดูตัว โอ้ พืชอีกหนึ่งตัวแม่เจ้า <laughs> ทำไมทำกันอย่างนี้อีเนียน <laughs> โอ้โห สุดสุด นี่ฮะ อือหือ ปล่อยไปอีกรอบเขาน่าจะกันแล้วครับ แต่ว่าเราน่าจะเสีย Wooper ไปนะฮะ แล้วถ้าเอาชนะตัวนี้ได้ ไม่รอดอยู่ดีครับ ดูแล้วไม่รอดอยู่ดี เพราะว่าเกราะก็เท่ากัน แต่ว่าเขามีตัวเยอะกว่า แล้วเขาปล่อยท่ามาแล้วครับ กันไว้ก่อน แล้วของเราเป็นโปเกมอนชาโดด้วยนะครับ โดนนิดโดนหน่อยเนี่ย นะฮะ หมดสติเอาง่ายๆครับ นั่นน่ะ <laughs> เนียน <laughs> เห็นชนะเยอะไม่ได้ล่ะ ส่งตัวแก้ทางมาตลอด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็แพ้ก็แพ้ไปครับ เล่นใหม่ <laughs> นะครับ สนุกสนุกครับ อย่าไปซีเรียสนะ อย่าไปหัวร้อนกันมันนะ บางคนถึงขว้างมือถือเลยไม่ดีไม่ดีนะฮะ ไม่ดีใจเย็นๆ ชนะเราก็ เอ๊ะ ชนะ แต่ถ้าแพ้เนี่ยเราต้องมาดู เอ๊ะ เราแพ้เพราะอะไรเนาะนะฮะ บางทีมันก็ดวง นะ มา นี่ฮะ Lotad ครับ เจอกับ โอ้โห ตายแล้ว ของเราก็มีสิทธิ์แพ้นะ ไม่ต้องดู ต้องดูว่าเขาท่าอะไรก่อน คอน ท่าอะไรอะ ไอ ไอ ไอชามอะ ออดอ้อนนะ หัวใจขึ้นอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ ของเราแรงกว่า ตัวเขาน่าจะบางกว่านะฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็ปล่อยเป็นท่าน้ำไปฮะ คือตัวเขาน่าจะ เขาเรียกว่าอะไร พลัง พวกพลังป้องกัน พลังอะไรเงี้ย มันจะ โอ้โห แต่เอาชนะเราได้เว้ย แล้วเราน่าจะปล่อยเป็น Vulpix ลงไปเหรอครับ ถ้าเอาชนะชัวร์ๆนะ เนี่ยฮะ แต่ว่าเขาน่าจะมีตัวน้ำ ผมก็คิดน้อยไปหน่อยวะ คือเขามีพืชแล้วมันน่าจะมีน้ำอ่ะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ นั่นไง <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร แหมตัว shiny ซะด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอา Vulpix เรามานะครับ เอ้ย เอา Wooper เรามา ปาบ อืมหือ Wooper ลงมาลูกพ่อ เจอกับไอ้หัวชมพูนี่หน่อย เราต้องเอาชนะเขาให้ได้แล้วลูก อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมัน เราต้องเอาชนะเขาให้ได้ กันไว้ก่อน มัดบอม นี่ เราก็ตีไปตอนนี้เท่ากันแล้ว เฮ้ย แล้วเขาตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาอีกแล้ว <laughs> นี่มาอีกแล้วครับ เป็นพิษน้ำ แต่ไม่เป็นไรครับ เราสะสมพลังจนสามารถปล่อยท่ามัดบอมได้สองรอบ ปรับหนึ่งรอบ โอ้ย หายวาบเลยเกม เอาละครับ มีโอกาสชนะแล้วครับ ทีนี้เราปล่อยบอดี้สแลมไปเลยครับ อือหือ น่าจะปล่อยได้สองรอบ โอ้ย โชคดีครับ เขาเปลี่ยนตัวมาเจอเป็นตัวนี้ นั่นแหละครับ อื้อหือ ถ้าอย่างเงี้ยโอกาสชนะมีครับ ตีไป ตีไปดูว่าเขาจะปล่อยก่อนหรือเราจะปล่อยกัน เราปล่อยก่อนครับ บอดี้สแลมครับ อื้อหือ นิดเดียวครับ โอ้โห นี่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวเนี่ย ก็สนุกเลยนะฮะ อือหือ เอาชนะนี่ฮะ เอาชนะไปได้ครับผม นะฮะ ก็ถ้าคุณถึงแรงยี่สิบนะครับ ถ้าชนะเนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสได้จับตัว แล้วก็อาจจะได้โปเกมอนในตำนานก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะยากหน่อยนะ อ่า นี่ครับ จะได้ของได้ไอเทม ไอเทมเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วย คอมเมนต์มาด่ากันได้ครับ แต่อย่าแรงนะ หัวใจอ่อนแอ <laughs> ถ้าอยากสนับสนุนช่องฮะ กดซื้อของตรงข้างล่างได้นะครับ คลิปนี้ บ๊ายบาย